เสื้อลุงฉ่า ชอบมากเลย ไปดู YouTube ช่องหนึ่งค่ะ เขาสอนทำนะ ป้าคิดว่าป้าเป็นฝ้าแล้วทำแบบนี้คงจะดีนะ มันไม่โดนแดด เห็นไหม เอาตรงแขนสองข้างมาผูกข้างหลังนะ แล้วก็จับให้มันเข้ารูปเข้าทรงดีๆ ปิดลงมาถึงไหล่ได้เลยอ่ะ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ เห็นไหม กันแดดได้เลยอ่ะ แล้วหายใจสะดวกสบายด้วย แจ๋วไหม เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่ง แฟชั่นเลยเนาะ อุ้ย ตอนนี้ก็เสื้อของป้า เดี๋ยวดูซิว่าเสื้อของป้ามันแขนสั้นนะ จะทำได้ไหมเอ่ย มันต้องแขนยาวหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้มันเป็นคอสามเหลี่ยม ก็ทำได้เหมือนกันนะ เออ ดีอ่ะ กันแดดกันฝ้า แฟชั่นแบบใหม่ เออ ป้าว่า กู๊ดไอเดียนะ โอเคไหม เนี่ยค่ะ เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตคอแหลมนะตัวเนี้ย จะคอยังไงก็ได้ใช้ได้หมดเลย โอเค คลิปนี้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย